ปอกแอปเปิลของเราให้ไม่ดำเก็บไว้1อาทิตย์ก็ยังขาวจั๊วะน่ากินแบบนี้ค่ะแค่ใส่3สิ่งนี้ลงไปเพิ่มความอร่อยให้กับแอปเปิลของเราอีกด้วยค่ะนี่เลยค่ะแอปเปิลขาวๆอวบๆแบบนี้เลยค่ะ สวัสดีค่ะกลับมาพบกับอุ๋ย Asia Food Secrets นะคะ หลังเทศกาลตรุษจีนอุ๋ยจะเชื่อเลยค่ะว่าหลายๆบ้านเลยจะมีแอปเปิลเพราะแอปเปิลจะเป็นผลไม้หนึ่งชนิดค่ะที่นิยมนำมาไหว้ แต่ปัญหาของเขาเวลาเราจะปอกแช่ตู้เย็นเอาไว้อยากกินแบบเย็นๆฉ่ำๆแต่ปอกไว้แค่ข้ามชั่วโมงแอปเปิลของเราก็สีคล้ำดำไม่น่ารับประทานค่ะวันนี้อุ๋ยมีเคล็ดลับมาฝากค่ะแค่ใส่3สิ่งนี้รับรองเลยค่ะว่าแอปเปิลที่ว่าดำคล้ำแช่เย็น 3-4 วันก็ไม่ดำค่ะแถมยังเพิ่มความหวานให้กับแอปเปิลของเราอีกด้วยค่ะก่อนจะไปรับชมฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้อุ๋ยด้วยนะคะส่วนใหญ่แล้วว่าแอปเปิลน่ะทานเปลือกได้ด้วยนะแต่ว่าหลายๆบ้านค่ะก็ไม่ชอบทานอย่างเช่นบ้านอุ๋ยค่ะก็จะใช้วิธีการปอกเลยค่ะให้เรานำแอปเปิลมาปอกแต่ก่อนปอกเปลือกค่ะเรามาเตรียมสิ่งนี้ค่ะ นี่ค่ะให้เราเตรียมน้ำสะอาดเกลือ1ช้อนค่ะใส่ลงไปเลยค่ะ น้ำส้มสายชูค่ะ น้ำส้มสายชู2ช้อนค่ะ แล้วคนเกลือให้ละลายเลยค่ะ หลังจากเกลือละลายแล้วให้เราปอกเปลือกได้เลยค่ะ ถ้าบ้านไหนมีลูกเล็กนี่ยิ่งไม่ชอบทานเปลือกใหญ่เลยเพราะว่าคือเด็กเขาจะมีความรู้สึกว่าแข็งนะ นี่ค่ะหลังจากที่เราปอกเสร็จแล้วนะให้เราค่ะแช่ลงไปในน้ำค่ะที่เราเตรียมไว้เลยนะคะแช่ลงไปเลยค่ะ นี่ค่ะหลังจากที่เราปอกเสร็จแล้วนะให้เราค่ะ หั่นเลยค่ะ ผ่าสี่เลย แล้วเอาแกนกลางออกค่ะ เราแช่ไว้แบบนี้เลยนะ นี่ค่ะหลังจากที่เราหั่นเรียบร้อยแล้วนะ อุ๋ยก็จะนำมาหั่น ครึ่งค่ะแบบนี้ เพื่อให้ชิ้นเล็กลงค่ะ นี่ค่ะแล้วให้เราแช่ไว้แบบนี้ค่ะ20 นาที เมื่อครบ20 นาทีค่ะให้เรานำขึ้นจากน้ำเลยค่ะ นี่เลยค่ะ เราจะได้แอปเปิลขาวๆแบบนี้เลยค่ะเดี๋ยวเราจะมาเพิ่มอีกหนึ่งสิ่งค่ะเพื่อเพิ่มความหวานให้กับแอปเปิลของเราค่ะนี่ค่ะให้เราเตรียมน้ำสะอาดค่ะประมาณ1 ลิตรแล้วใส่น้ำตาลทรายลงไปค่ะ2 ช้อนโต๊ะ แล้วคนน้ำตาลทรายให้ละลายเลยค่ะ นี่ค่ะเมื่อน้ำตาลทรายละลายแล้วให้เราค่ะนำแอปเปิลค่ะลงไปแช่เลยค่ะอุ๋ยจะแช่แอปเปิลประมาณ20 นาทีค่ะ หลังจากครบ20 นาทีค่ะให้เราค่ะนำแอปเปิลค่ะขึ้นเลยค่ะ เราก็สามารถนำมาทานได้เลยค่ะแต่สำหรับใครที่จะแช่เย็นเอาไว้ทานแบบเย็นๆแบบชื่นใจค่ะนี่ค่ะให้เรานำกระดาษซับน้ำมันนะที่เราใช้เวลาทอดอาหารค่ะ กระดาษอเนกประสงค์ตัวนี้ค่ะแล้วใส่แอปเปิลลงไปเลยค่ะเราจะซับแอปเปิลของเราค่ะให้แห้งค่ะ นี่ค่ะซับให้แห้งเลยค่ะ ก็จะใช้วิธีแบบนี้เลยค่ะ เตรียมกล่องเลยค่ะทัปเปอร์แวร์ที่เราจะใช้ใส่ตู้เย็นค่ะให้นำกระดาษค่ะซับน้ำมันเนาะ เพื่อซับส่วนของน้ำค่ะ นี่ค่ะ แล้วเราก็ วางเรียงใส่ในกล่องได้เลยค่ะ เพราะว่าไอตัวน้ำมันจะเป็นตัวที่ทำให้เวลาเรานำไปแช่เย็นแล้วอ่ะเขาจะทำให้เขาฉ่ำนะเราก็จะซับค่ะน้ำออกแบบนี้ให้แห้งหรือใครไม่มีเวลาก็อาจจะใส่ตะแกรงแล้วก็รอให้เขาแห้งค่ะ แล้วเราก็ปิดฝาค่ะแล้วใส่ตู้เย็นได้เลยค่ะช่องแช่ผักเนาะช่องแช่ธรรมดาได้เลยค่ะ เท่านี้เราก็จะมีแอปเปิลขาวๆอวบๆแบบนี้ทานแล้วค่ะถ้าชอบคลิปนี้ฝากติดตามช่อง Asia Food Secret ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้วิลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ นี่เลยค่ะแอปเปิลขาวๆอวบๆแบบนี้เลยค่ะ